ค่ะภัยาหน้าเด็กของอีฟตัวนี้ดีมากๆจ๋าลองใช้มาแล้วทุกวันนี้นะจ๋าก,ก็ยังคงใช้อยู่ทุกคนเฮ้ยแบบความรู้สึกหลังจากที่เราใช้นะคะเราจะรู้สึกได้เลยว่าน้ามันจะนุ่มมากมันจะฟูฟูมันจะเด้งเด้งคือดูสุขภาพดีไปเลยเอาจริงลิ้วรอยที่หน้านะมันเหมือนมันหายไปเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นตีนกาหรือล่องแก้มเนี่ย คือหายไปเลยบอกเลยว่าจ๋าเรียกเซรั่มพยาตัวนี้นะสันส้นๆว่ามันคือเซรั่มโกดไอ้นีเลยจริง <_ S 1> เพราะฉะนั้นนะคะบอกเลยว่าใครที่อยากหน้าเด็กไม่อยากหน้าแก่กไอเข้มนี้ต้องใช้ถ้าอายุมากกว่า20แล้วคุณรู้ไหมคะว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมันแทบจะไม่สร้างคอลลาเจนอะไรอีกแล้วเพราะฉะนั้นนะคะ ไฮยาหน้าเด็กพวกนี้มันก็เลยเป็นตัวสําคัญมากที่จะช่วยชะลอความแก่ให้กับผิวหน้าของเราและบอกเลยนะคะว่าไฮยาหน้าเด็กตัวนี้มันดีที่สุดตรงที่ว่ามันสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลยไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมหรือแม้แต่คนเป็นสิวก็ใช้ได้เพราะไฮยาหน้าเด็กของอิฟตัวนี้เราไม่มีไวท์เทนนิ่งเลยตัวนี้เหมือนเราตั้งใจทำมาเพื่อที่จะช่วยให้หน้าเด็กหน้า เต็มที่โดยที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิว <Hey. S 1> คอนเฟลิวก็ใช้ได้โด <Hey. S 1> ยที่หน้าไม่ระคายเคืองเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นค่ะคุณคาวันนี้ใครอยากหน้าเด็กไอเทมนี้ต้องใช้ที่สําคัญรู้ไหมคะว่าไฮยาตัวนี้ของอิฟเราไม่มีขายไม่ขายแต่ให้ฟรีเมื่อลูกค้าซื้อสินค้าอิฟครบ2,000บาทจะเป็นสินค้าตัวไหนก็ได้รักกันได้หมดเลยนะคะแค่ครบ2,000บาทเท่านั้นก็ได้ไฮยาลูรอนของอิฟไปใช้ฟรีแล้วคะ่ะ อย่าลืมนะคะอยากหน้าเด็กหน้าเด้งแบบจ๋ากับคุณอีฟหรือว่าคุณโน้ตนะคะใช้เลยค่ะหายาหน้าเด็กของอีฟบอกเลยว่าเราตั้งใจทํามากในส่วนของสกัดเราเสร็จเต็มที่บอกเลยว่าถ้าได้ไปคุ้มค่ามากแน่แน่ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อกับโทวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศได้เลยค่ะไปละบ,บาย